ในการใช้ โปรแกรมควบคุมโดรนผ่าน โทรศัพท์มือถือนะครับ ขั้นแรก เราต้องไปที่ Setting เพื่อติดต่อโดรนกับ Wi-Fi ก่อน นี่ครับ เทโล เอฟ ซี หกเจ็ดสองสี่ แล้วก็คลิกแล้วเชื่อมต่อเลยครับ ตอนนี้ก็เชื่อมต่อได้แล้ว เราก็ปิดครับ พอปิดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เปิดโปรแกรม เทโล เพื่อจะทำการ Connect กับโปรแกรมนะครับ เพื่อควบคุมโดรน ตอนนี้โปรแกรมก็เปิดขึ้นมานะครับ จะเป็นลักษณะเช่นนี้ครับ ตอนนี้เราก็ทำการ Connect นะครับ กับโดรนได้แล้ว โดยจะมีภาพ ติดต่อที่กล้องเข้ามานะครับ ทีนี้ จะมี ตัวควบคุมอยู่สองด้าน ด้านขวานี้ อันนี้บินไปหน้า อันนี้บินถอยหลัง นะครับ อันนี้ไปทางขวา อันนี้ไปทางซ้าย ส่วนด้านซ้ายนี้ อันนี้เพิ่มเพดานบิน อันนี้ลดเพดานบิน นะครับ อันนี้หมุนทางขวา อันนี้หมุนทางซ้ายนะครับ ถ้าเราจะบินขึ้นเราก็ต้องกดนะครับ ปุ่มนี้ แล้วทำการเลื่อนสไลด์ไปทางขวา โดรนก็จะบินขึ้นนะครับ แล้วถ้าเราจะทำการบินแบบโหมด นี่ครับ โหมดแรกจะบินออกจากมือเรา โหมดสอง ทำการตีลังกาได้ โหมดสาม up and away ก็คือจะบินถอย ห่างจากเรา แล้วโหมด สามร้อยหกสิบ ก็คือบินหมุนถ่ายนะครับ สามร้อยหกสิบองศา Circle นี้ก็จะบินรอบๆตัวเรา Bounce Mode นี่คือ บินขึ้นบินลงนะครับ อันนี้ก็เป็นการบินแบบโหมด ส่วน Setting ตรงนี้นะครับ ก็จะมีแบบ Slow แบบ Fast อันนี้เป็นแบบกล้องนะครับ ซึ่งเราไม่ได้ใช้ นะครับ แล้วก็บลูทูธ อันนี้บลูทูธนะครับ เราไม่ได้ใช้ Wi-Fi นี่ก็เป็นการที่ให้เราตั้งชื่อว่า เทโล นี้นะ password นี้สามารถใส่ password ได้นะครับ แล้วก็ อื่นๆ อันนี้เราก็ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเขาครับ เพราะส่วนใหญ่ มีให้เตือนแบตเตอรี่ต่างๆ แล้วก็ มี ความสูงนะครับ แล้ว bitrate ก็ auto อันนี้เราก็ไม่ต้องยุ่งกับเขา นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับตรงจะมีตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่ามาตร ให้รู้เลเวลของไฟแล้วก็ตอนนี้ Wi-Fi ติดต่อแล้วส่วนตรงนี้เป็นความสูง นะครับตรงนี้เป็นความสูงความเร็วด้านบนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีสามารถที่เราจะถ่าย นะครับ เลือกถ่ายว่าจะถ่ายเป็นนะครับ อะไรได้ นะ สามารถถ่ายกล้องเข้าได้นะครับ หรือถ่ายเป็น กล้อง เชื่อมต่อแล้ว กด Connect นะครับ ตอนนี้ก็เชื่อมต่อแล้วนะครับทีนี้เราทดลองบินกัน กด Take off แล้วก็เลื่อนสไลด์ มาด้านขวา นี่ครับตอนนี้โดรนก็บินขึ้นมาแล้ว เราจะให้เลี้ยวขวาหมุนขวา นะครับ หมุนซ้าย นะครับ แล้วก็สามารถที่จะให้ บินไปหน้า นะครับถอยหลัง แล้วก็เพิ่มเพดานบิน นะครับเพิ่มเพดานบิน หมุนขวา แล้วไปหน้า หมุนขวา มาหน้า หมุนขวา มาหน้า แล้วก็ลดเพดานบิน หมุนขวา นะครับ และทีนี้ถ้าจะลงเราก็กดที่ Take off อีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็บอกว่า Tap to land นี่แหละครับ แค่นี้ก็เป็นการ ที่เราจะทำการ ควบคุมโดรนผ่าน โปรแกรม เทโล นะครับ ได้เรียบร้อย ส่วนเราจะทำการถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอ เราก็สามารถที่จะเลือกบริเวณตรงส่วนนี้ได้ นะครับ อันนี้ถ่ายวิดีโอ อันนี้ถ่ายรูปนะครับ ถ้าจะปิดโปรแกรม เราก็กดออกสองครั้งนะครับ โปรแกรมก็ทำการ ปิด นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ วิธีการควบคุมโดรน